Jitta Ranking เนี่ย
เป็น flagship ของ Jitta เอา AI เนี่ยไปวิเคราะห์งบการเงินย้อนหลัง 10 ปีของหุ้นในแต่ละประเทศเลย ซื้อหุ้นดีราคาถูก กระจายความเสี่ยงปรับพอร์ตอัตโนมัติ นักลงทุนก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปลงทุนในประเทศอะไร ผลตอบแทนของ Jitta Ranking เนี่ยอยู่ในอันดับ top ถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนหุ้นในประเทศใดประเทศหนึ่ง แล้วไม่รู้ว่าจะลงกองไหนเนี่ยการเลือกลงทุนกับ
ค่ะ
Jitta Wealth เนี่ยมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนดีกว่า เพราะสถิติมันบ่งบอกชัดอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ Jitta Ranking เนี่ย
เป็น flagship ของ Jitta เลย ซึ่งเป็นการลงทุนแบบ VI เลย ซื้อหุ้นดีราคาถูก เอา AI เนี่ยไปวิเคราะห์งบการเงินย้อนหลัง 10 ปีของหุ้นในแต่ละประเทศ มาจัดอันดับตามหลักการเลยคือหุ้นดีราคาถูก แล้วเราก็ซื้อกระจายความเสี่ยงประมาณแบบ 20 หุ้น ค่อยๆ rebalance ทุก 3 เดือน เพราะว่าหลักการลงทุนแบบ
ค่ะ
VI ที่ถูกต้องคือเราต้องประเมินมูลค่าทรัพย์สินเรื่อยๆ สถานการณ์ธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นแล้วว่าธุรกิจงบออกมาไม่ดีเราก็อาจจะปรับพอร์ตทิ้งไปได้นะครับคำว่า
ค่ะ อืม
rebalance ทุก 3 เดือนคือไม่ใช่ขายหมดพอร์ตนะครับ ถ้ามันมีบางหุ้นที่อยู่ๆงบออกมาแล้วแย่แล้วมันไม่ดีแล้ว หรือหุ้นบางตัวราคาขึ้นทะลุแพงเกินไป
ค่ะ
เราอาจจะปรับขายออกจากพอร์ต
ค่ะ
แล้วไปซื้อหุ้นใหม่ที่มันดีและถูกกว่าเดิมเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่สามารถตัดใจขายตามหลักการได้ เช่นแบบเฮ้ยบางทีหุ้นตัวนี้ไม่ดีแล้ว ตามหลักการควรจะขาย แต่ว่ามันขาดทุนอยู่ ก็เลยอะไรครับ
อืม
ไม่กล้า cut loss
อืม
แล้วก็ไม่ไปเปลี่ยนเป็นหุ้นที่ดีกว่า เพราะนั้นพอร์ตมันก็อาจจะแย่
ค่ะ
ตัว Jitta Wealth ก็มาช่วยตรงนี้แหละครับ ก็คือเรื่องของวินัย
อืม
กระจายความเสี่ยงให้เรียบร้อย ปรับพอร์ตอัตโนมัติ นักลงทุนก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ค่ะ ซึ่งจริงๆ Jitta Ranking ค่ะเราเปิดมาเยอะมากๆหลายประเทศเลยอันนี้เป็นภาพรวมที่เราเปิดมานะคะก็จะมีจีนเวียดนามฮ่องกง
ครับ
นะจีนก็จะแตกลายหน่อยก็จะมีแยกออกมามี tech จีนใช่แล้วก็มีสหรัฐแตกลายเหมือนกันนะคะที่เป็นสุขภาพสหรัฐที่เป็น
จีนเทค
tech มีญี่ปุ่นและที่ขาดไปได้ก็พี่ไทยของเรา
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ก็ยังเป็น Jitta Ranking ที่หลายท่านอาจจะเลือกลงทุนได้แล้วก็เริ่มที่ 500,000 บาทถ้าจะเพิ่มทุนเนี่ยจะอยู่ที่ 50,000 บาท
ซึ่งทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ แล้วก็ถ้าให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ยก็ทำ
ค่ะ
DCA หรือว่าเพิ่มทุนขั้นต่ำมาเรื่อยๆ เพราะว่า
ค่ะ
โดย concept ของ Ranking จริงๆแล้วครับ การลง 2 ล้านแล้วกระจาย
ค่ะ
20 ตัวเนี่ยมันค่อนข้างดีที่สุด
ค่ะ อือฮึ
ในแง่ของผลตอบแทนเทียบความเสี่ยง
โอเค
ถ้าลง 5 ตัวก็จะหวือหวาหน่อย เรามองว่าจุด 500,000 เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
แต่ถ้าใครที่รับความผันผวนสูงได้คุณจะอยู่ 500,000 ก็ได้ แต่บางปีมันจะแบบขึ้นเยอะลงเยอะนะ
อาจจะลงเยอะค่ะ
ใช่แต่ถ้า 20 หุ้นเนี่ยคุณจะนอนหลับยิ่งสบายใจ เพราะว่าอย่างที่บอกเกิดเหตุที่มัน
ค่ะ
outlier ขึ้นมาเนี่ยพอร์ตคุณก็ไม่เสียหาย เพราะว่าหุ้นแต่ละตัวคุณถือแค่ประมาณ
ค่ะ
5% ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือเพิ่มทุนเข้ามาเรื่อยๆได้
อือฮึ
จำนวนหุ้นก็จะมากขึ้นด้วยนะคะก็เป็นการกระจายความเสี่ยงมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ลง
ครับ
Jitta Ranking มาดูภาพรวมกันว่า Jitta Ranking ผลงานเป็นอย่างไรนะคะถ้าเทียบกับการลงทุนทั้งหมดในอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ใช่ ซึ่งภาพรวมอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างใช้ AI กับใช้คนทำในสิ่งเดียวกัน
อืม
อันนี้พอมาดูเรื่องผลตอบแทนเนี่ยจะพบว่าตัว
ค่ะ
Jitta Ranking ที่เป็น AI ไม่ว่าจะไปลงทุนในประเทศอะไร ผลตอบแทน Jitta Ranking เนี่ยอยู่ในอันดับ top ถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 86-100% 100% หมายความว่ามีกองทุนในแบบเดียวกันสักประมาณแบบ100กองเนี่ย Jitta Wealth เนี่ยที่เป็นลงทุนแบบ ranking เนี่ยจะชนะไปแล้วประมาณ80กว่ากอง ก็คือมีแค่ประมาณ2ใน10กองที่จะทำผลตอบแทนได้ดีกว่าเราโดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตัวนี้คือดีมากๆนะครับเป็นผลลัพธ์ที่ดีอย่างเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ที่เราลงทุนมาแล้วประมาณ4ปี1ไตรมาสเนี่ย
ค่ะ
เราทำผลตอบแทนได้สูงสุดนะประมาณ 140% อันนี้ก็ชนะดัชนีเยอะมากจีนเนี่ยเราเปิดมาประมาณ2ปีกว่านะครับลบ
ค่ะ
15% แต่ถ้าไปดูดัชนีเนี่ยดัชนีลบ
ก็ โอ
30 นะครับแต่ตอนนี้จริงๆก็กลับมาใกล้บวกแล้วเพราะว่าถ้าเทียบมันจีนก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
้ค่ะ ค่ะค่อนข้างเยอะ
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่เป็นขาลงเนี่ยกอง Jitta Wealth ก็ยัง
ค่ะ
perform ดีเพราะว่าจีนต่อให้เราจะลบเนี่ยเราก็ยังเป็นอันดับ2จาก95กองนะครับคือมีอีก90กว่ากองที่แย่กว่าเรามีชนะเราแค่กองเดียวสหรัฐเนี่ยก็จะเห็นว่า4ปีที่ผ่านมาก็ได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
77% ดัชนีก็ประมาณ60ก็
อ่า
perform ดีกว่าดัชนีแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ถือว่าโดยภาพรวมเฉลี่ยของไทยเนี่ยเราก็ยังทำได้ดีกว่าตลาดหุ้นถูกไหมครับก็ถือว่าน่าตื่นตาตื่นใจมากครับตัวเลขตรงนี้เพราะสถิติมันบ่งบอกชัดอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ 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 โอเคน่าสนใจตรงนี้
นะครับ
ซึ่งจริงๆผลตอบแทนตรงนี้นะคะ เป็นผลตอบแทนโดยเฉลี่ย เพราะว่าของเราเนี่ยจะเป็นกองทุนส่วนบุคคลที่
ที่แต่ละคนมีผลตอบแทนแตกต่างกัน
จังหวะในการเริ่มลงทุน หรือว่าลงทุนแล้วมีการ DCA เพิ่มทุนมาแต่ละกองอ่ะจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมากกว่านี้ หรือบางคนอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะค่ะ
ใช่ ครับแต่ถ้ามองเป็นค่าเฉลี่ยคือทุกคนจริงๆมันจะอยู่เกาะค่าเส้นนี้แหละครับถ้านักลงทุนอยากจะลงทุนหุ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งซื้อหรือลงในกองทุนประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะลงกองไหนเนี่ยการเลือกลงทุนกับ
ค่ะ
Jitta Wealth เนี่ยมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนดีกว่า
ค่ะ เราเชื่อว่าอัลกอริทึมจะสามารถสร้างผลกำไรที่ชนะตลาดได้ แต่ว่าต้องรอดูยาวนะคะ เพราะว่าอัลกอริทึมไม่ได้สร้างมาที่จะชนะตลาดหรือกำไรทุกปีซึ่งจริงๆแล้วเรา
ใช่
backtest ให้เห็นเป็น10ปีเลยค่ะ
เวลาดูต้องดูระยะยาว
ต้องดูระยะยาว เพราะฉะนั้นนะคะ บางปีก็อาจจะขาดทุน เพราะเราไม่สามารถการันตีได้ว่าจะต้องกำไรทุกปีค่ะ
กองที่จะเอาชนะได้ตลาดทุกปีมันคงน้อยมากๆ
ใช่
Jitta Wealth เราก็ลงแบบ reasonable แล้วเราก็มองว่าบางปีอาจจะขาดทุนอะไรก็ได้แต่ระยะยาวเนี่ยเราทำผลตอบแทนได้ชนะ
ค่ะ อ่า
ดัชนี